ใหม่ดาวนี่ ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดา แต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น กลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
17 พฤศจิกายน 2563 ครับที่ลานชั้น 4 ห้างท็อปแลนด์เพชรบูรณ์เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับห้างท็อปแลนด์เปิดรับบริจาคโลหิตโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์คณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มาให้บริการและเก็บเจาะทั้งนี้มีทหารจากกรมทหารม้าที่ 3 กองพันทหารม้าที่ 8 โดยพันโทเฉลิมชัยผาทองผู้บังคับกองพันนำกำลังพลจำนวน 10 นายกรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 30 โดยพันโทสิทธิชัยลิ้นจี่ขาวนำกองพลจำนวน 4 นายกองทหารพลาธิการกองพลทหารม้าที่ 1 นำกำลังพลจำนวน 10 นายกองพลทหารม้าที่ 1 โดยกองพันทหารช่างที่ 8 นำกำลังพลจำนวน 10 นายมาร่วมบริจาคโลหิตการบริจาคโลหิตนอกจากจะเป็นการทำความดีแล้วยังเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของการบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกทั้งการบริจาคโลหิตยังเป็นประโยชน์กับร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงและสุขภาพโดยรวมของผู้บริจาคโลหิตดีกว่าคนที่ไม่เคยบริจาคเลือดเลือดที่เสียไปจะไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายซ้ำยังทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงการบริจาคโลหิตไม่ได้ทำให้อ้วนแต่กลับทำให้ผู้บริจาคมีรูปร่างที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลห่างไกลมะเร็งซึ่งจากผลการศึกษาพบว่าผู้บริจาคเลือดมีแนวโน้มจะมีอายุยืนโดยการเปิดรับบริจาคครั้งนี้จะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตจะต้องมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไปสุขภาพร่างกายสมบูรณ์พร้อมที่จะบริจาคโลหิตอายุระหว่าง 17 ถึง 70 ปีบริบูรณ์ต้องพักผ่อนให้เพียงพอผู้ที่มีปัญหาสุขภาพต้องปรึกษาแพทย์ก่อนและสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก 3 เดือน